ใช่ค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม The Sims 2 ไม่รู้ว่าต้นทางจะเริ่มยังไงและปลายทางจะไปจบลงที่ใด แต่ว่าตอนเนี้ยไปสร้างตัวละครกันก่อนดีกว่า เป็นเรยาเวอร์ชัน Sims 2 แต่ชีเรยาคือนางใส่มงกุฎไงวิ อันนี้ล่ะเจออันที่ถูกต้องมากทุกคน อันนี้เป็นอะไรนะ อายไลเนอร์อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบครบเครื่อง โอเค งั้นเราก็ปัดแก้มแบบนี้แล้วก็ลิปอ่ะอันนี้ละกันเนาะ อ๋อแล้วเขาก็จะมีวิเอาอันนี้ดีกว่าทุกคน เรยาก็ต้องไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป อันนี้เป็น feel เหมือนชุดที่นางแบบเป็นชาวเกาะ เลือกชุดก็ปาไปครึ่งชั่วโมงละ อันนี้คือ Y2K สุบๆเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เจออันที่ถูกต้องละ อย่างเรยาก็ต้องเป็นอันนี้สิคะ เสร็จเรียบร้อย นามสกุลฮอฟบ้านเหรอ อันนี้มันมีคนอยู่อยู่แล้วใช่ปะหรือเราจะซื้อพื้นที่เองดีทุกคนเอ้ยหลังนี้ดูดีนะเนี่ย1ห้องนอน 1.5 ห้องน้ำ หลังนี้แล้วอยู่ใกล้แบบใกล้เมือง ปราสาทแสนสบาย จัดไปเดี๋ยวนะ เราเอาเรยาย้ายอ้าวไม่สามารถจ่ายสำหรับพื้นที่นี้ได้ หลังตรงข้ามปราสาทของเรานี่แหละ 19,000เฮ้ยทำเป็นเล่นไปบ้านก็ดูน่ารักดีอยู่นะ มีทุกอย่างที่ให้เราได้อยู่แบบสบายๆนะคะ จดหมายไม่มีอะอยากหางาน ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์เราหางานในนี้ได้ปะนี่ไงธุรกิจอ้าวเริ่มกิจการที่บ้านไม่ได้ โทรศัพท์ชวนออกเดบริการเดินทางซิมไม่มีคอมไม่เลยอ๋อเราจะหาไอ้นี่ยังไงอะซื้อพื้นที่สาธารณะได้ธุรกิจ เราลองเริ่มกิจการที่บ้านดูดีกว่าทุกคน คุณต้องการเปิดกิจการบนพื้นที่นี้ในฐานะที่เรยาเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ ถ้าต้องการเปิดกิจการในพื้นที่สาธารณะ ให้เลือกอสังหาริมทรัพย์จากโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ เราซื้อเก้าอี้ขายสักตัวหนึ่งก่อน เราเปิดกิจการไปก่อนเพราะว่าเราไม่ค่อยมีตังค์คุณดอนโอคุมา ถาม คุณเกิดราศีอะไร ใครมาคะ เฮ้ยเขาเอาของขวัญมาให้เอาคอมพิวเตอร์มาให้แน่เลย ใช่ไหมล่ะ ขายเขาได้ ขายขั้นพื้นฐาน
Mendalopega.
เอา อะไรอ่ะ ไม่ซื้อไปเลยโอเค เราอาจจะต้องให้เขาเลือกเองนะคะ แล้วเรามาเปิดกล่องของขวัญของเพื่อนบ้านหน่อยดีกว่า ชีได้อะไรนี่ไง ชีได้คอมพิวเตอร์จริง แต่เรามีโต๊ะไหม ว่าแต่ทำไมถึงหันไปทางนู้นไม่ได้วะ อ้าว นางสแนปกับเก้าอี้เหรอ ไปอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน โอเค เลือดหางานกันสักหน่อยดีกว่า ทุกคนเราทำอาชีพอะไรดีนะ ในสายอาชีพวารสารและสิ่งพิมพ์ตำแหน่งผู้จัดทำหนังสือรุ่น ดูอีกครั้ง เฮ้ย มีงานว่างในสายอาชีพความบันเทิงตำแหน่งนักแสดงตลก นักแสดงเหรอ รับเลย ยินดีด้วยกับงานใหม่จะมีรถไปรับในเวลาบ่าย 2 วันนี้เลยเหรอ วันนี้เลยปะ วันนี้เลยนี่หว่าเดี๋ยวก่อนทำข้าวกินก่อน อะไรอ่ะคุณต้องการจ้างงานหรือไม่ ทิฟฟานี่ซารูบินค่าจ้างต่อชั่วโมง30อาชีพปัจจุบันโอ้โห ลองจ้างไป ไฟไหม้ไหมเอ้ยแต่ว่ามันมีไอ้นี่ เครื่องตรวจจับ ได้อยู่ได้อยู่มาค่ะทำอาหารกับเรยากันค่ะ รถรับส่งของเรยาจะมาถึงในอีกประมาณ1 ชั่วโมงแกรีบทำเร็ว ว้ายกูว่าแล้วนั่นไง โอ้ยดับไฟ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  ไม่ต้องแดก เจอนักบำบัดสักหน่อย นี่ โดนนักบำบัดไปเลยเฮ้ยยังไปทำงานทันอยู่โอเค งานนี้เราจะต้องมีทักษะการแสดงออกนะคะ1 เม็ด และอาจจะทำให้ชีเลยาเนี่ยเลื่อนขั้นได้ใช่ไหมเลยากำลังเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับอาหารบนเครื่องบินอยู่ทันใดนั้นก็มีผู้ชมจอมป่วนคนหนึ่งเหวี่ยงฝักข้าวโพดที่กัดไปแล้วขึ้นมาบนเวทีเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้การแสดงเรียกเสียงเฮฮาหรือพังไม่เป็นท่าก็ได้เรยาต้องรีบตัดสินใจว่าจะเคลี้ยงข้าวโพดกลับไปหรือเอามาใช้เป็นมุกตลกดีกูเคลี้ยงกลับได้ไหม <laughs> ยิงมุกตลกเรยาเก็บข้าวโพดขึ้นมาและยิงประโยคฮาๆเกี่ยวกับข้าวโพดมอเตอร์ไซค์และสุนัขชิวาว่าตาบอดพอเธอพูดจบทั้งห้องก็เงียบกริบไป20 วินาทีก่อนที่คนดูจะพากันลุกหนีอ้าวเลยาสูญเสียทักษะทางความคิดสร้างสรรค์1 คะแนนดีนะกูไม่มีอ่ะคือต้องเคลี้ยงกลับเหรอทำจริงอันนี้คือเขาทำอะไรอ่ะ มีตุ่มกลมๆสีเหลืองอ๋อคือเขาเป็นพนักงานกี่โมงแล้ว3 ทุ่มแล้วเลยาจะเลิกงานแล้ว นี่4 ทุ่มปุ๊บคือโอ้โหเรารับส่งมาส่งตรงเวลามากๆนะคะ กลับมาจากที่ทำงานวันนี้ได้มา240โอเคแล้วเต่าก็เหม็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ขายออกแล้วนี่หว่าเติมสินค้าก่อน สุดยอดแบบนั้นแหละชอบความ The Sims 2ตรงที่แบบความเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันชัดอะทุกคนดูความแบบเสียงคลิก เห็นปะมันชัดอันนี้เราทำความสะอาดก่อนนะคะ ข้าวคือนางกินมาจากที่ทำงานแล้วใช่ปะโอเคถ้าอย่างนั้น เรานอนแล้วกันหนีการไฟไหม้สุดๆความปรารถนาของเรยาตอนนี้คืออะไรอ่ะพอกันฉันทำงานที่นี่ไม่ไหวแล้วฉันขอลาออกเอ้าไม่เป็นไร ขายของออกอีกแล้วเห็นเบล่า เติมสินค้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวนางจะต้องเพิ่มทักษะอันนี้นะคะการแสดงออกที่กระจกอันนี้ไม่ใช่หรอ เอ๋ หรือว่าเราต้อง ซื้อกระจกเหรอโอ้แพงอ่ะ150เลยเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงฝึกฝนการพูดนะคะมา ดีนะทำงานบ่าย 3เฮ้ยนี่ไง ได้แล้ว1 เม็ดเราลองทำอาหารกันไหมอีกสักรอบหนึ่งมักกะโรนี ไม่น่าไหม้หรอกมั้งหนังสือพิมพ์มาส่งเหรอ จ่ายหนี้ทุกอย่างจะบ้าเหรอยังไม่มีตังค์เลยอะโอ้โหอะไรวะเนี่ยชำระหนี้อุ๊ย74เองเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ ชีก็คืออาบน้ำแบบ <laughs> อาบน้ำเอา feel แหละใส่ชุดอาบน้ำไปเลยมา เรามาดูกันดีกว่าว่าไฟจะไหม้หรือไม่ เฮ้ย เหมือนว่าจะไม่ไหม้นะ อาจจะยังนะจ๊ะไฟรอก่อนกินโชว์เพื่อนๆไปหิวขนาด <laughs> แล้วกินจานเดียวไม่อิ่มด้วยทุกคน บายก็ หรือว่าเราจะต้องมีเครื่องคิดเงินปะวะเราถึงไม่ได้กำไรอะไรเลยอะลืมมาทุกคนเล่นไง <laughs> นี่ไงเครื่องคิดเงินโอ้โหทำไงอะทีเนี้ยไข่โต๊ะหัวเตียงทิ้ง129ขายกระจกอันนี้ทิ้ง300แล้วก็ซื้อ เคาน์เตอร์ใช่ปะมันต้องคิดเงินไหมเคาน์เตอร์อันนี้เท่าไหร่90แล้วก็เครื่องคิดเงินอันนี้205เป็นแคชเชียร์ นี่ไงอู้ยกูว่าแล้วว่าทำไมมันถึงไอ้นี่ไม่ได้ คิดเงินลูกค้านี่ไงล่ะ โอ้โห ลืมไปเลยว่ามันจะต้องมีการคิดเงิน และลูกค้าแบบ ซื้อกันหลายคนมากทุกคน ทำข้าวกินต่อแล้วกันมาความหิวคือส้มปัดเลยนะคะ วันนี้เราก็ยังไม่ต้องไปทำงานนะเฮ้ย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 ลูกค้าซื้ออีกแล้วเดี๋ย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 ว มา2 คนเลยเหรอ ขายหมดแล้ว โอเคเลิศนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เติมสินค้าไปอีกที พวกเจ้านม109ขายได้ไหม ได้ว่ะ เอาว่ะ สูงกว่าราคาขายส่ง 15% นะคะ113หรอ แล้วเราซื้อมา109ตั้งราคาอันนี้ให้เป็นราคา ปานกลาง113 122แพงขึ้นมาหน่อยแล้วกัน มาแล้วเขาซื้อ2อย่างเลยทุกคน สุดยอด วันนี้เลยาไม่ต้องไปทำงานนะคะมีเงิน500แล้วอะเติมอันนี้ก่อน โอเคแล้วก็เติมไฟ แล้วก็ไปเล่นเกมก่อนไอ้บ้าเอ้ยไอ้โนมขายออกอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยทำไงอะเดี๋ยวนะ เรา น่าจะต้อง ซื้อป้ายป้าคุ้นๆทุกคนนี่ป้า ป้ายเปิดปิดร้านนี่ไงโอ้ ลืม ดิฉันลืมไปเลยว่ามันจะต้องมีป้ายไม่งั้นลูกค้าจะเข้าตลอดแบบนี้นะคะต้องปิดร้านก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่าง แย่มากๆนะคะเดี๋ยวเราให้ชีอาบน้ำดีกว่าเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าวันนี้เราไม่มีงานทุ่มนึงแล้วจะบ้าออกไปทำไมอะตอนเนี้ย ยังออกไม่ได้อะ เพราะว่าทุกอย่างมันลดเร็วมากแล้วชีก็หิวด้วยว่าจะให้ออกไปแบบ กินข้าวข้างนอกอะกินไอ้นี่ก่อนแล้วกันอาหารว่างมันฝรั่งแผ่นคุกกี้กินคุกกี้ดีกว่า คือมันหิวสุดๆเลยตอนเนี้ยโอ้โหความโสโครก ทำสปาเกตตี้ได้แล้วเหรอ ทำสปาเกตตี้ดีกว่าพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานนะคะให้ชีนอนไปก่อนแล้วกันแล้วความสนุกคือก็แย่เหมือนกันอะหนังสือพิมพ์จะไม่มาส่งเนื่องจากคุณมีอยู่แล้วเป็นจำนวนมากเกินไป แล้วเราสามารถเอาหนังสือพิมพ์ที่มันกองอยู่ที่พื้นมาพับเครื่องบินเล่นได้แบบนี้ ของเล่นเด็กวัย90ป่ะอันเนี้ย <laughs> มาเล่นเกมเหอะเล่น The Sims 3มาความสนุกยังคงจำเป็นในการออกไปทำงานนะคะไม่งั้นนั่งจะแบบอ่อม เฮ้ยรถมาแล้วอาบน้ำทันไหม อาบน้ำไม่น่าทันน่ะไปทำงานก่อนไปมา ไปทำงานกันเถอะหลังจากนั้นเราก็ต้องรอให้นางไปทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็กลับมาเดี๋ยวดูก่อนว่าชีกลับมาแล้วชีจะอ่อมขนาดไหนนะคะโอ้โห อะไรขนาดนั้นไม่อยู่ค่ะ ไม่มีคนอยู่ค่ะโอเคกลับบ้านมาแล้วนะคะเรยาความหิวยังคงดีอยู่นะคือถ้าสมมติว่าเราให้เรยาทำงานเนี่ยเราจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหรือว่าไปไหนเลยนอกจากวันหยุดทุกคนความต้องการของชีอ่ะก็คือจะลดอย่างรวดเร็วมากคือเราอ่ะก็จะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เพราะว่าต้องทำทุกอย่างให้มันเขียวเดี๋ยวเรามาเปิดร้านนะทำงานเสร็จก็มาเปิดร้านกันต่อเราจะได้มีเงินตอนเนี้ยเกือบพันแล้วนะแต่เราต้องเติมสินค้าก่อนปะ เราเติมอันนี้แล้วก็อันนี้ซึ่งตอนนี้ดาวของเรา อยู่ที่ระดับไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคนศูนย์ว่ะเดี๋ยว มาปล้นบ้านกูปะเนี่ยโอ้โหมันเดินกันอย่างนี้เลยนี่ลูกค้าปะ ท้องด้วยอ่ะนางมีเบบีอยู่ในท้องโอ้โห เลือกซื้อได้ตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้าเหลือเงินอยู่493นะคะจากการเติมของไปแล้วชีก็คือไปเอาสังคมนะคะจากการ
Tulia.
เล่น MSN เป็น MSN ปะคิมเบอร์รี่เข้าสู่ระบบวิฉันชอบอ่ะฉันต้องกลับจากโรงเรียนแล้วว่า on M ทุกวัน <laughs> เจอเธอ on M เมื่อไร <laughs> คิดถึงสมัยนั้นมากมันสนุกมากทุกคนมันเป็นชีวิตที่สนุกมากตื่นเต้นจังได้ลองกิจกรรมกีฬาสนุกสุดๆเลยรถรับส่งจะมาในอีก1 ชั่วโมง ไปแล้วเรียบร้อยโอ้ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากไม่มีพนักงานและลูกค้าก็ยืนดูกันอยู่แบบนี้ขอให้ไม่มีคนซื้อจนกระทั่งเลยากลับมานะคะอย่าซื้อเลยป้าตอนนี้ไม่มีคนอยู่ร้านโอ้โหเดี๋ยวก่อนเฮ้ยลูกค้ามาจ่ายเงินเลยาตื่นก่อนสุดยอดสุดยอดแบบนั้นแล้วเติมสินค้าไปเลยโอเคจากนั้นแกเข้าไปนอนก่อนได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครซื้อ ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ย ลูกค้าซื้อเลยาตื่นก่อนกิจการเหมือนแบบจะเริ่มรุ่งเรืองขึ้นนะคะเฮ้ยลูกค้าซื้อเรื่อยๆเลยทุกคนนอนก็คือยังไม่ได้นอนเดี๋ยวเรายังน่าจะพอนอนทันอยู่นะคะเฮ้ยมีตังค์ 1,000 แล้วสุดยอดไปเลยทุกคนเก่งมากเลยยาอู้ไอ้นี่พังอีกคอม โอ้รถใกล้จะมาแล้วอะ ซ่อมคอมก่อนแล้วกันหวังว่าไฟจะไม่ดงไม่ กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเดี๋ยวก่อนอุ้ยไม่กอด ชิบหายละ สภาพคือไม่ได้เลยอะมอมแมมมากรถกำลังจะมาแต่ว่าเรื่องความหิวเราน่าจะยังไม่ต้องห่วงนางนะทุกคนเพราะว่าที่ทำงานน่าจะมีข้าวอะไรอย่างนี้ให้กินนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ละเดี๋ยวนะความต้องการเพื่อนของครอบครัวนะคะการผูกมิตรและได้รู้จักคนกว้างขวางเป็นหัวใจสำคัญของทุกอาชีพเลขจำนวนแรกแสดงจำนวนเพื่อนของครอบครัวที่ sims ของคุณมีอยู่เลขจำนวนที่2ในวงเล็บแสดงจำนวนเพื่อนของครอบครัวที่ sims ของคุณต้องการเพื่อให้ได้เลื่อนขั้นน่าจะต้องโทรหาใครสักคนแล้วล่ะวันนี้คุณคนนี้ได้ไหมลิลลี่รอชีกลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ เฮ้ยกลับมาแล้วนี่ไง ไป โทรกริ้งกรังกับเพื่อนสักหน่อยมา โทรหาคุณลิลลี่ เชิญมา จิตแพทย์ของฉันห้ามไม่ให้ฉันออกจากบ้านวันนี้ฉันกลัวว่าฉันต้องทำตามนั้นนะคือไม่อยากมาก็บอกกันดีๆเว้ยนี่โทรหาแล้วกัน เฮ้ยนี่ไงค่าความสัมพันธ์มันขึ้นทุกคน ได้แล้ว1ใช่ไหมนี่ไงบวก1แล้วเราอาจจะได้เลื่อนขั้นกันพรุ่งนี้หรือเปล่านะพรุ่งนี้ยังคงไปทำงานโอเค ไปคงไปคลี่ให้มันเสร็จนะคะแล้วก็เข้านอน นางอยากไปทำงานล็อกไว้ ซื้อรถยนต์ 1,500 เลยเหรอไม่มีตังค์ซื้อหรอกมังเลยารถยนต์อ่ะเราก็อยากได้เลื่อนขั้นทุกคนเราล็อกเลื่อนขั้นไปแล้วกันได้ปณิธานบวก3หรือ3เท่าไหร่วะ 3,000 แล้วก็บวกอำนาจชักชวน 2,000 ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกได้ไหม น่าจะต้องใช้โทรศัพท์ในการเดินทางหรือเปล่า นี่ไงไปข้างนอกกันดีกว่าต้องการจะไปที่ไหน ไปไหนดี coffee shop ตลาดไฟเนอร์แฟร์เฮ้ยไปตลาดปะนำอาหารสดสดมาจากทั่วสารทิศเฮ้ยอันนี้ดูน่าสนใจ ไปเลยวิแท็กซี่มารับแล้วไปจ้าไปเที่ยวกันดีกว่าตลาดไฟเนอร์แฟร์มาถึงแล้วทุกคนที่นี่มีอะไรบ้างจ้า มีอะไรให้กินบ้างไหม ซื้อ อ๋ออันนี้คือเป็นการเติมอาหารเข้าตู้เย็นนะคะทุกคนเราซื้อสัก20 sims ละกันเฮ้ยการถือตะกร้า โอเคซื้อเรียบร้อยเฮ้ยทำอะไรอ่ะคิดว่าจะขโมยของ <laughs> เลือกซื้ออะไรวะเครื่องประดับบออุ๊ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ49เอาไหมล่ะเอาหน่อยไหมล่ะ คนอยากเรยาฮอฟมันต้องแบบอะไรอย่างงี้ปะสีแดงเข้ากับชุด นี่เราเอาอันนี้ออกก่อนนะคะเท่าไหร่49เท่ากันคนอย่างเรยาจ่ายสดเท่านั้นงดผ่อนค่ะเฮ้ยข้างบนมี กาแฟขายแล้วก็ตรงนี้ มีเครื่องดื่มขายนะคะ แล้วบนนี้อ่ะเฮ้ยบนนี้มีอาหารนี่ไงเรามาสั่งอาหารกินดีกว่ากินแฮมเบอร์เกอร์ไหม25ได้อยู่ โอ้ยดูมันเลอ <laughs> มันเลอแบบ หน้าตาก็ดีทำไมทำเงี้ยเฮ้ยเที่ยงแล้วนี่น่ะเราต้องไปทำงานไหมนะทุกคน
Notwa. Fubalashang.
รถเราจะมาตอนบ่ายนะโหวันนี้เขียว เขียวแบบดูดีทำความรู้จักกับชาวบ้านชาวเมืองเขาสักหน่อยนะคะเผื่อ
Ah, Kali, Warnagufnabash.
เลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้
Usta.
จะได้แบบว่ามีเพื่อนอยู่
Chilan. La.
ถามเขาดีกว่าว่าชอบคนแบบไหนอันนี้ชื่อว่าจิลสมิธนะคะ
Wendy. Mortigla. Lashta.
เอ้าไม่ชอบคนแบบกูแล้วหนึ่ง <laughs> ถามว่า มันต้องมีราศีไม่ใช่หรอคุณเกิดราศีอะไร อ้าวไม่ชอบกูจริงด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวนะเราน่าจะต้องกลับบ้านก่อนทุกคนต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้านก่อนการเรียกแท็กซี่ที่ตู้โทรศัพท์กลับบ้านค่ะ คนขับเป็นผู้หญิงด้วยค่ะแท็กซี่143เฮ้ยแม่มด ข้างหลังเจ๋งว่าชอบ The Sims 2ไปเร็วเขาบีบแตรเรียกเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยแกไม่ยอมแบบขึ้นรถสักทีกลับมาบ้านในตอน10 โมงทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้นางขับถ่ายก่อนนะคะแล้วก็นอนก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปทำงานใช่ไหมยังดีนะที่ออกไปข้างนอกแล้วกลับมาเวลามันไม่ได้แบบตรงกันเป๊ะไม่อย่างนั้น นี่ไงรถรับส่งกำลังจะมาในอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ มาแล้วอาบน้ำไม่ทัน ตื่นเร็ว วันนี้เราอาจจะได้เลื่อนขั้นก็เป็นได้นะชิเมล่าทุกคนเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะคะเป็นสัปดาห์แสนงั้นๆอยากทำสัปดาห์นี้ให้ดีกว่าเดิมแล้วก็พาออกไปเที่ยวเราไง เฮ้ยโอ้โหกลับมาแล้วด้วยความรวดเร็ว เลื่อนขั้นปะ อุ้ย สุดยอดเดี๋ยวนะพอสก่อนทุกคนเรยาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นตัวมาสคอตงานวันเกิดคุณต้องยอมเสียศักดิ์ศรีที่กินไม่ได้ไปบ้างเพื่อแลกกับเงินที่จะมาเลี้ยงชีพในแต่ละวันคุณจะต้องแต่งหน้าและเล่นมายากลเล็กๆน้อยๆอย่าลืมมันรับความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เฉียบคมเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตต่อไปนี้เรยาทำงานตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นโดยเริ่มงานทันทีเรยานำเงินกลับมา 265 ซิมูเลียนและได้รับเงินโบนัส 530 มีเงิน 2,000 ลง My God เรยาเราซื้อของเพิ่มกันไหมแกเราซื้อของมาขายเพิ่มกันไหมแต่ทีเนี้ยเราคิดว่าเราน่าจะต้องมี ห้องน้ำให้คุณลูกค้าได้แบบใช้บริการนะคะเล็กๆแบบนี้ก็พอต้องมีไอ้นี่ด้วยบอหลังคานี่ต้องสร้างจากตรงนี้เหรอ โอเค โอ้โหมีแยกหญิงชายด้วยเหรอไม่มีแบบประตูเข้ารวมกันอย่างนี้เหรอแล้วฉันจะหาเงินมาจากที่ใดอ่ะอันนี้เราทำเป็น ห้องน้ำให้คุณผู้หญิงก่อนละกัน Lady First แล้วก็วางส้วม อันนี้300อันนี้โอ้โห900อันนี้450คุณลูกค้าเอาแบบ300ไปก่อนละกัน โอเคแล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างมืออันนี้อีก200หมดตูดกูเหลือเงินเท่าเดิม โอเค แบบนั้นเติมสินค้านะคะแล้วก็เปิดร้าน เหลือเงิน400 แต่ยังดีที่มีห้องน้ำให้คุณลูกค้าเพิ่มมาแล้วเราก็พอที่จะสบายใจเฮ้ยคุณลูกค้ามาซื้อตอนเช้าทุกคนเป็นแคชเชียร์มา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เติมสินค้าก่อน และยังไม่ต้องไปทำงานวันนี้สบายละทุกคนเราจะทำยังไงให้ดาวเราไม่ลดอ่ะ ใครที่พอจะจำการเล่น The Sims 2 ได้ถ้าเราขายขั้นพื้นฐานไปอ่ะ คุณลูกค้าเขาจะไม่เอาปะ คนนี้เหมือนจะบวกดาวหรือว่าเราต้องพูดคุยกับเขาก่อนไหมเฮ้ยคนนั้นซื้อคนนั้นซื้อคิดตังก่อนคิดตังก่อน สุดยอดเฮ้ยลูกค้าซื้ออีกแล้วอ่ะ มาเลยคุณลูกค้า เฮ้ยซื้ออีกแล้วโอ้ยตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มคุณลูกค้ายังคงแบบช้อปปิ้งกันอยู่เลยทุกคนทีเนี้ยตอนนี้เราต้องปิดร้านก่อนละค่ะทุกคนเพราะว่าหมดตู้ละห้องน้ำอะไรอย่างงี้เราก็มีให้ลูกค้าเข้านะแต่ว่าเหมือนว่าจะยังไม่มีใครเข้า ขายของเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดบ้านสักเล็กน้อยแล้วก็อ่านหนังสือกันสักหน่อยโอเคค่ะแต่ว่าวันนี้เรยาต้องขอไปพักก่อนนะคะทุกคนจะเป็นยังไงฝากรอติดตามชีวิตของเรยาด้วยเป้าหมายของชีวิตเรยาก็คืออยากมีเงินเยอะๆค่ะทุกคนใครมีวิธีการหาเงินดีๆให้กับเรยาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
I was a good girl, follow the rules girl, tried to make the whole damn world love me. But now I dance how I want, say what I mean. Got dreams too big to stay clean. Yeah, I was a good girl till I.